ไปได้ใจใจ
จบแล้ว
อืม
โอ้ตาดีตาดี
เอ้ยถูกเขาเออ
ตาดี
อืม
ตาดี
นี่คือชอปเปอร์ไม่ได้กิน
เอาเอาเอา
อืม
ยาชอปเปอร์ก็เกิดอาการ
แค่ นะ
อืมเออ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 
หลอนขึ้นมา
อ่า
อืม
แฮ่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 
เก้าชอปเปอร์
จบนะ
อืม
ชอปเปอร์
ยังก็ชนะชนะแพ้หมดเลย
เออ
ชอปเปอร์ทำไม
อันนี้ล่ะ
แพ้หมดเลย
เออ
โอ้ใช่ชนะหมดเลย
อืม
จบวะ
วอลเลย์ชาย
ใช่ชอปเปอร์แมนซิตี้จับ
หกเยอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมดทุกคน
ทีมนั่นแหละตัวแต่ก็สู้บาร์เซโลนาไม่ใช่
ไม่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 
เนาะใช่
ชัดเจน
เมื่อกี้ชอปเปอร์
อ่าฮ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 ่าอ่าฮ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 ่า
นี่ชอปเปอร์ไม่ได้กินยาจัด
อันนี้แพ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 ้ทุกคนเลยแพ้หมดเยอะทุกคนเลยว้า
พี่ชอปเปอร์ก็แพ้เหมือนกัน
อืม
ใช่ใช่ชนะเลย
แล้วเขาก็ชอบไอ้ผมหยองๆมันเก่งดี
โอ้ แพ้หมดเลย
ชอปเปอร์ชนะ ชนะ
ศูนย์ศูนย์ฮ่า
ชนะ
ชื่อหุน
ฮ่าฮ่าเราเจอกัน
เดี๋ยวเจอกันอืมเดี๋ยวเจอกัน
ไม่ได้กินยา
เดี๋ยวต้องชนะแล้วเป็น
วันนี้ไม่ได้กินยา
เจ็บหลอนเกิดอาการหลอนขึ้นมา
เจชนะ
อืม
ด่าพวกหนูก็เป็น
วันนี้พัปเปอร์หลอนนี่ ฮะ
ชอปเปอร์ถอน
เขาว่าพัปเปอร์หลอน
เออชอปเปอร์ถอนเลย
ใช่ร้อน
ชอปเปอร์ชนะ
ไอ้กระตั้งไงเป็นไงค่ะยาสิงชนะ
ผู้หญิงล่ะ
ไม่ชนะ
ผู้หญิงไม่ชนะ
ชนะ